When you take me by the hand, tell me I'm your loving man. When you give me all your love and do it, babe, the very best you can. Oh, that's the way I like it. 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 When I get to be in your arms, when we're all, all alone, when you whisper sweet in my ear, when you turn, turn me on. Oh, that's the way I like it. That's the way I like it. That's the way I like it.
Uh-huh. That's the way, uh-huh, uh-huh, I like it. Uh-huh, uh-huh, babe. Okay.
Uh-huh. That's the way. Uh-huh. That's the way. Uh-huh.
Babe.
Uh-huh.
Okay.
Uh-huh. That's the way. Uh-huh. That's the way.
Oh, that's the way, uh-huh, uh-huh, I like it. Uh-huh, uh-huh. That's the way, uh-huh, uh-huh, I like it. Uh-huh, uh-huh. That's the way, uh-huh, uh-huh, I like it. Uh-huh, uh-huh. That's the way, uh-huh, uh-huh, I like it. Uh-huh, uh-huh.
That's the way, uh-huh, uh-huh, I like it. Uh-huh, uh-huh. That's the way, uh-huh, uh-huh, I like it. Uh-huh, uh-huh. That's the way, uh-huh, uh-huh, I like it. Uh-huh, uh-huh. That's the way, uh-huh, uh-huh, I like it. Uh-huh, uh-huh.
When love is hot, yeah.
I like it.
I'm in love with the girl that I'm talking about. I'm in love with the girl I can't live without. I'm in love, but I sure picked a bad time to be in love. To be in love. Well, let her be somebody else's queen. I don't wanna know about it. There's too many others that know what I mean, and that's why I got to live without it. I'm in love with the girl I'm talking about. I'm in love with the girl I can't live without. I'm in love, but I feel like I'm wearing it out. I'm in love, but I must have picked a bad time to be in love. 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 All the stories coming back to me from my friends and the people I don't wanna see. The things they say I know just couldn't be true, at least not until I hear it from you. 'Cause I still love I'm talking about I'm in
วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีนี้มีกุมภาพันธ์วันที่ ยี่สิบเก้า ด้วยนะคะ วันนี้เราพามาเที่ยวฟูจิเมืองไทยค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงจุดชมวิวที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวรถคันนี้นะคะจะพาเราขึ้นไปถึงจุดชมวิวที่สามค่ะ แต่ว่าจุดชมวิวที่สี่นะคะ เราก็ต้องเดินขึ้นไปเองค่ะ ตอนนี้เรามาดูใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ป้ายฟูจิเมืองเลยค่ะ จุดชมวิวที่หนึ่งให้เรามองทิวทัศน์รอบๆ ตรงนั้นในค่ะฟูจิเมืองไทย มันเหมือนจริงๆนะคะ อ่าที่เขาบอกว่าเป็นฟูจิเมืองไทย เพราะว่าบนยอดเขาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นหน้าตัดเห็นไหมคะ มันจะเป็นหน้าตัดเหมือนที่เราไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วเห็นภูเขาไฟฟูจิก็เป็นลักษณะนี้ค่ะ ปกตินะคะ เอ่อ เรา ถ้าเรามาเที่ยวตอนปีใหม่ค่ะ คนจะเยอะมากเลยค่ะ แนะนำว่ามาเที่ยวก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่ดีกว่านะคะ แล้วก็รถที่นั่งเนี่ยค่ะ คือเขาไม่ให้ขับรถส่วนตัวขึ้นมาเองนะคะ เพราะว่าทางขึ้นนี่มันค่อนข้างจะยากค่ะ เราต้องนั่งรถของเขา คนละ หกสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ ถึงแม้วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้า ขอโทษค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ก็อากาศก็ไม่ได้ร้อนค่ะ สบายๆค่ะ
Why won't you free me? Come on and free me. Free me from your spell. Why should I worry that you might not love? You're not the only love that I've ever had.
ค่ะ เราก็ขึ้นมาแป๊บหนึ่งค่ะ ก็มาถึง เอ่อ จุดชมวิวจุด จุดที่สองแล้วนะคะ เอ่อ ที่นี่นะคะเขาก็ดีนะคะ เอ่อ เขาอนุรักษ์อาชีพรถอันเนี้ยค่ะ ให้ชาวบ้านได้ เอ่อ ทำมาหากิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็จะไม่มีรถขึ้นมาวุ่นวายเยอะแยะมากมายค่ะนะคะ เอ่อ แนะนำนะคะ อยากชวนให้ทุกๆคนมาเที่ยวเมืองไทยค่ะ เมืองไทยยังมีของดีๆอีกเยอะที่ให้เราเที่ยวอะค่ะ แล้วก็จริงๆที่นี่เนี่ยสามารถจะมาเที่ยวได้ทุกเดือนเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่มันเป็นที่สูงค่ะ ถึงแม้จะเป็นเดือนเมษานะคะ อากาศก็ยังไม่ร้อนค่ะ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องใส่เสื้อหนาวแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ ถ้าท่านขับรถมาจากกรุงเทพนะคะ ท่านก็ต้องขับเลยภูกระดึงมาก่อนค่ะ แล้วก็จากภูกระดึงมาก็ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าถ้าเอ่อจะให้แนะนำนะคะ search ใน Google Map เนี่ยเราก็เอ่อพิมพ์คำว่า สมมุติถ้าเราพิมพ์ฟูจิเมืองเลยเนี่ย บางทีมันจะไปขึ้นที่ภูอื่นนะคะ เราต้องดูให้ดีค่ะ ต้องเป็นภูป่าเปาะนะคะ เราอาจจะ search ว่าภูป่าเปาะก็ได้ค่ะ เพราะเมื่อกี้ search ฟูจิเมืองเลยเนี่ยมันจะขึ้นที่อื่น เพราะอาจจะมีที่อื่นอีกนะคะ มันไม่ใช่อำเภอ เอ่อบ้านเอ่อตำบลนี้ค่ะ อันนี้เป็นตำบลป่าเปาะค่ะ หรือว่าเรา search คำว่าภูป่าเปาะก็ได้ค่ะ พอใกล้ๆจะถึงนะคะเอ่อถ้าเราขับมาจากกรุงเทพเนี่ยซอยมันก็จะมีซอยเข้ามาทางซ้ายมือเขียนว่าไปคุนหมิงเมืองไทยอะค่ะ ไปคุนหมิงนะคะ แต่ว่าเอ่อป้ายคุนหมิงเนี่ยนะคะจะ เอ่อจะค่อนข้างจะไม่ค่อยชัดเจนค่ะ ต้องมองให้ดีค่ะ แล้วก็พอเข้ามาถึงข้างในเนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถรถค่ะ ทุกคนต้องจอดที่ลานนี้ แล้วที่ตรงเนี้ยค่ะเอ่อมันก็จะมีอาหารให้เราทานเล็กๆน้อยๆเวลาถ้าหิวนะคะ ก็จะมีเอ่ออาหารนิดหน่อยค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงปีใหม่สงสัยต้องแย่งกันทานค่ะ
Come on and free me. I'm on my knees, baby, free me. Why won't you free me? Free me from your spell. Babe, come on. Come on and free me, babe. Why won't you free me? Oh, free me from your spell.
Oh baby, go. Go. Oh baby, go. Go.
Before you break another heart, before another teardrop starts, you better run from me, go.
Go.
I love you so.
Go.
Before I look in your eyes and stop believing all your lies, don't make it hard for me, go.
Go.
Oh, baby, you know I love you, but I don't love you. You know I want you, but I don't want to. 'Cause when I see you with somebody else, I know I'm only fooling myself. It's just a game To you, I make believe you wear your heart on your sleeve. Ooh, baby, before you break another heart, before another teardrop starts, you better run from me, go. I love you so. Before I look in your eyes and stop believing all your lies, don't make it hard for me, go. Oh, baby, you know you got me dancing on a string. I'm like a puppet and I'm weakening. You got the power to make it right. All you do is, baby, hold me tight. If I can be the only fish in your sea, then I just wanna be free. Oh, baby, before you break another heart, before another teardrop starts, you better run from me, go. I love you so. Before I look in your eyes and stop believing all your lies, don't make it hard for me, go. Oh, baby.
You told me I was the one, the only one who got your head undone. And for a while I believed the line that you spun. But I've been looking at you, looking closely at the things you do. I didn't see it the way.